เปลี่ยนม่านธรรมดาให้เป็นม่านอัจฉริยะ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปแล้วจะต้องติดตั้งเอง เพราะเรามีบริการติดตั้งให้จากทีมผู้เชี่ยวชาญ
สถานที่ที่เหมาะสำหรับติดตั้ง ห้องนอน ห้องทำงาน ออฟฟิศ ห้องนั่งเล่น รางม่านอัจฉริยะเหมาะสำหรับผ้าม่านแบบจีบ
วิธีการติดตั้ง นำรางออกประกอบติดกัน นำข้อต่อมาไว้ตรงกลางขันน็อตให้แน่น ต่อตะขอหรือสลักเข้าตัวดึงสายพาน นำตัวสไลด์ยึดน็อตสองตัวเข้าตัวดึงสายพาน นำลิ้นจับกางล็อกเข้ากับหลังรางม่าน นำมอเตอร์ติดเข้ากับรางม่าน หมุนล็อกมอเตอร์ให้แน่น และต่อไฟเข้ากับมอเตอร์ ทดสอบการใช้งานเปิดปิด ม่านอัจฉริยะ เลื่อนง่าย สะดวกต่อการใช้งานไม่ต้องออกแรงเยอะ หากสนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก หรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้คุณพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆของทาง Smart Traffic and Safety ให้เราดูแลทุกความปลอดภัยในชีวิต